เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมด้วยกำลังพลของหน่วย ร่วมกับสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสุรินทร์ ออกเยี่ยมเยียนทหารผ่านศึกที่พิการและทุพพลภาพ ในพื้นที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ จำนวน หก ราย กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อแสดงความห่วงใย ติดตามความเป็นอยู่และช่วยเหลือด้านสวัสดิการ โดยได้มอบเงินบำรุงขวัญ ถุงยังชีพ ผ้าห่มกองบัญชาการกองทัพไทย และรถเข็นผู้พิการ วีลแชร์ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ลดภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และสร้างขวัญกำลังใจให้กับทหารผ่านศึกและครอบครัว การลงพื้นที่เยี่ยมเยียนครั้งนี้จัดขึ้นในพื้นที่ตำบลโคกยาง ตำบลตะเบา ตำบลปรือ ตำบลโชคนาสาม และตำบลหนองใหญ่ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ โดยแสดงถึงความมุ่งมั่นของกองบัญชาการกองทัพไทย ในการดูแลทหารผ่านศึกผู้เสียสละเพื่อชาติ ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ร่วมมือกันส่งต่อความช่วยเหลือ และกำลังใจให้กับเหล่าทหารผ่านศึกผู้กล้าเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพรายงานจากกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่